สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสรุปบทความวิจัยในหัวข้อเรื่องการศึกษาและพัฒนาต้นแบบปัญญาประดิษฐ์ เพื่อระบบตรวจจับการเกิดไฟป่าด้วยข้อมูลภาพจากอากาศยานไร้คนขับค่ะ โดยภูดินันท์ สิงค์คำฟู และพลภัทร เหมวรรณค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของงานวิจัยเล่มนี้นะคะ 1. เพื่อบินถ่ายภาพทางอากาศของเหตุการณ์ที่เกิดไฟป่าในพื้นที่ศึกษาด้วยอากาศยานไร้คนขับค่ะ 2. เพื่อศึกษาและพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์ในการตรวจจับการเกิดไฟป่าด้วยระบบอากาศยานไร้คนขับ พื้นที่เฝ้าระวังการเกิดไฟป่าซ้ำซากค่ะ ผู้วิจัยได้ทำการบินถ่ายภาพทางอากาศโดยโดรนขนาดเล็กของการเกิดไฟป่าจริงค่ะ ในพื้นที่ศึกษาด้วยการบันทึกภาพแบบ Snapshot รวมจำนวน 4,536 ภาพ เป็นภาพที่มีไฟป่าจำนวน 655 ภาพ และไม่มีไฟป่าจำนวน 3,881 ภาพ และได้จำแนกข้อมูลออกเป็น 2 ส่วนเพื่อนำมาทดสอบและสอนโมเดลจำนวน 840 ภาพ ทดสอบความเร็วและความถูกต้องโมเดลจำนวน 208 ภาพ และทดสอบการใช้งานโมเดลจำนวน 262 ภาพค่ะ สำหรับการพัฒนาระบบตรวจจับไฟป่าแบบอัตโนมัติด้วยปัญญาประดิษฐ์ เพื่อตรวจจับไฟป่าและควันไฟในพื้นที่ป่าไม้ที่มีต้นไม้หนาแน่น ออกแบบให้มีขั้นตอน Pre-processing process โดยการอ่านค่าพิกัดจากภาพถ่ายทางอากาศที่ผู้ใช้ได้อัปโหลดสำเร็จแล้ว และ Processing process โดยการนำค่า GNSS info ที่ได้มาจากภาพถ่ายนำเข้าสู่สูตรการคำนวณเพื่อหาพิกัดอ้างอิงเชิงตำแหน่ง Latitude และ Longitude หลังจากการประมวลผลในขั้นต้นทั้งหมดแล้ว ระบบจะทำการสรุปผลข้อมูล โดยแสดงผลการประเมินในแผนที่ออนไลน์ที่สามารถอ้างอิงพิกัดตำแหน่งของภาพที่อัปโหลด เพื่อประมวลผลในระบบ โดยการแสดงผลการทำงานและแสดงระบบแจ้งเตือนเป็นการอธิบายโดยภาพรวมค่ะ ใช้อัลกอริทึม Deep Learning มาทดสอบ 6 ชนิด คือ ResNet 18, ResNet 34, AlexNet, VGG 11, DenseNet 121 และ VGG 16 และได้ทำการใช้กลุ่มภาพที่แยกไว้สำหรับการสอนโมเดลทำการสอน จากการประเมินประสิทธิภาพโมเดล DenseNet 121 ในระบบ Kaggle ได้ถูกเลือกใช้ในการฝึกสอนโมเดลเชิงลึก ซึ่งได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นโมเดลที่พร้อมใช้งานที่มีประสิทธิภาพของการสอน เพื่อทำการวิเคราะห์หาจุดเกิดไฟป่า และแจ้งเป็นพิกัดตำแหน่งของไฟป่าโดยอัตโนมัติในระบบแจ้งเตือนไฟป่าค่ะ